สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพัฒนาการ Improvise ให้ดีขึ้นด้วย 7 lick จาก Hank Mobley Part 2 กันนะครับ ครั้งที่แล้วเราฝึก lick major กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาฝึก lick minor กันบ้างครับ ลองไปฟัง sound ของ lick minor lick แรกกันดูครับว่าเป็นประมาณไหนครับ sound ของ lick minor นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราจะเอาไปฝึกต่อยังไงนะครับ แน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องวิเคราะห์เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมว่า lick นี้มีที่มาที่ไปยังไง วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ไอเดียเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะเอา lick ตรงเนี้ยไปฝึกแบบไหนกันบ้างนะครับ เพื่อนๆ วันนี้วิธีการฝึกที่ผมจะมาแชร์นะครับ ผมเป็นวิธีที่ผมชอบให้นักเรียนที่สอนนะครับ เล่นบ่อยๆนะครับ ผมจาก lick นะครับ เพราะว่ามันง่ายครับเพื่อนๆ มันก็คือการทำ lick นะครับจาก 2 บาร์นะครับให้กลายเป็น 3 บาร์นั่นเอง ทำไมถึงต้องให้เอา lick 2 บาร์มาเล่นเป็น 3 บาร์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราโซโล่หรือ improvise อะครับเราต้องสร้าง phrasing หรือสร้างประโยชน์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ซึ่งประโยคอะครับมันก็จะมีหลายประเภทนะครับเพื่อนๆทั้งประโยคสั้นประโยคยาวนะครับ สั้นแบบ 2 บาร์นะครับถาม 2 บาร์ตอบ 2 บาร์เป็นต้นนะครับ หรือว่ายาวขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นถาม 4 ตอบ 4 เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีทั้ง phrasing 8 บาร์ก็มีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง2บาร์เนี่ยที่เราเป็น lick อะครับผม จริงๆแล้วเราสามารถเอาไปเล่นเลยก็ได้นะครับ เป็น phrasing 2 บาร์ก็ได้นะครับ แต่ที่เนี้ยที่ผมอยากให้ได้เอาไปลองใช้อะครับเพื่อนๆ ก็คือเราเอา lick 2 บาร์เนี่ยครับไปเพิ่มเติมบางอย่างนะครับ ให้กลายเป็น 3 บาร์เพื่อเล่นบน phrasing 4 บาร์นั่นเอง การที่เราต้องเพิ่มเติมอะไรเข้าไปใน lick อะครับ มันจะทำให้เราซึมซับตัว lick ได้ดีครับเพื่อนๆ มันจะทำให้เรา เอา lick นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับในทิศทางต่างๆนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง lick ที่เราเอาไปประยุกต์ใช้มันอาจจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็จะมีไอเดียนะครับ มันจะมีรูปแบบของ lick ที่เราไปฝึกอยู่นะครับ เนี่ยเป็นวิธีการซึมซับ lick ที่ผมคิดว่าง่ายแล้วก็ได้ผลมากนะครับ เพื่อนๆลองดูโน้ตข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือ lick ที่เราเล่นกันเมื่อกี้ 2 บาร์นะครับ ผมจะลองเพิ่มเติมบาร์ที่ 3 เข้าไปครับเพื่อนๆ ด้วยการเอาบาร์แรกนะครับ มาใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ แค่ครึ่งบาร์ แล้วจะลองเล่นดู เพื่อนๆลองฟัง sound กันดูครับว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆรู้สึกว่า lick ดูเป็นเรื่องราวมากขึ้นไหมครับ การเอา lick มาพัฒนาต่อครับเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องสร้างของใหม่เข้าไปอย่างเดียวก็ได้ครับ เราเอาของเก่าเนี่ยแหละครับที่มันมีอยู่แล้วนะครับ มาประยุกต์เสริมเติมต่อนะครับ เพื่อนๆให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ มันจะดูเป็นเรื่องราวเดียวกันมากมากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ง่ายกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับเราจะลองเอาไปทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราจะลองเอาบาร์ที่ 2 ของ lick นะครับ มาขึ้นเป็นบาร์แรกครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะหยุด 1 ห้องครับ แล้วเราค่อยเล่น lick 2 บาร์ในห้องที่ 3 ห้องที่ 4 นะครับ ดูกันครับว่าถ้าเกิดใน phrasing 4 บาร์นะครับ เราเล่น lick 2 บาร์นะครับ เอามาทำเป็นแบบนี้ sound จะออกมาประมาณไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมใช้วิธีง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้มีการเปลี่ยนโน้ตอะไรเลยนะครับ ผมใช้ lick เดิมๆเลยแค่เอามาจัดวางในห้องต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพอทำถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ เพื่อนๆอาจจะลองเปลี่ยนโน้ตนะครับ target โน้ตตรง strong beat นะครับของแต่ละบาร์ดูก็ได้นะครับ ก็จะได้ sound ที่แตกต่างออกไป เพื่อนๆอาจจะลองตัดโน้ตในบางจุดนะครับ เพื่อให้เข้ากับรสนิยมความชอบของเพื่อนๆก็ได้นะครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะลองเล่นนะครับจาก 4 บาร์นะครับ เพื่อนๆอาจจะลองเล่นเป็น 8 บาร์ครับ ลองเล่น 2 รอบต่อกันให้ได้นะครับ ลองเล่นเป็น 16 บาร์นะครับ ลองเล่น 4 รอบต่อกันให้ได้ ถามตอบไปเรื่อยๆนะครับ ด้วย lick ที่เรามีพร้อมกับการเติมสิ่งใหม่ๆเข้าไปบ้าง เอาของเก่ามาประยุกต์บ้างนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถสร้างการ improvise นะครับที่มีภาษาที่สวยงามคล้ายคลึงกับ Hank Mobley ได้มากขึ้นนะครับผม แล้วในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มี lick เดียวนะครับ เพื่อนๆมี 7 lick เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เป็น lick แรกนะครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 2 กันดูครับ Lick ที่ 2 ก็จะเป็นประมาณเมื่อกี้นะครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 3 กันดูครับ เราลองไปฟัง lick ที่ 4 กันดูครับ ลองไปฟัง lick ที่ 5 กันดูครับ ลองไปฟัง lick ที่ 6 กันดูครับ ลองไปฟัง lick ที่ 7 กันดูครับ ครบ 7 lick แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปซ้อมกันดูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์กับไอเดียในการซ้อมหลายๆแบบนะครับ เพื่อที่เราจะได้ซึมซับ lick แล้วเอา lick ไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ